อันนี้มันคือเห็ดอิหยังนี่ครับ
เฮ้ยละโงกขาว
ครับผมเจอ นี่ เอามันแมนบลบอนมันคือเป็นดอกนูนๆอู้หามเอ้ยผ่าเครื่อง
เออแมนแมนแมน ถ้าแตกบ่ได้ดอกแนวนี้
อู้ดอกสวยอยู่เก็บไปเก็บไป
มาแค่มึงตายเสียแล้ว
ว้าว เห็ดกอครับผม
หาขวเอ้ย
พี่น้อง ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เฮ็ดอิหยังก่อครับนี่
มื้อนี้พามาเก็บเห็ดครับ เห็ดหยังบ่มื้อนี้เขาจะว่าออกหลายว่าซั่น
ออกหลายนะครับผม เพิ่นพากันมาไต่ตั้งแต่ดึกๆพุ่น
เห็ดกอบ่เห็ดกอแดงบ่เพิ่นว่า
ว่าซาน
ไปห้องย่างไปย่างเพิ่นๆย่างไปย่างมาลงโคกบาด
นั่นแหละ เดี๋ยวก็มีคนมานำหาดอก <laughs> จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับผม บ่เคยเก็บเห็ดเด้อนี่
ครั้งแรกในชีวิต
สรุปแล้วมันคือเห็ดอิหยังเนี่ยครับผม มันกูทรงแบบนี้กูว่าเห็ดตายเบียคักๆว่ะ
แม่นบ่
อุ้ยขาใหญ่อยู่ จัดการดิ
เห็ดอลูมิไลครับ
เห็ดอิหยังเขาก็เอาเบิดครับผม ไปไปไป
เอาบ่ได้ครับนอนเต็มเลย
เห็นบ่
นอนเต็มดอกเลย
เออ
เห็ดอลูมิไล เห็ดอะไรไม่รู้
ครับย่างเข้ามาก็ได้ส่ำนี้แล้วครับผม อ๋อเจออิหยังครับผม
เห็ดไออันนี้เพื่อนเห็ดเห็ดหยังเกาะเห็ดแป้งครับ เห็ดหนาขาวหนาอ่อนเขาเจ้าว่า
ว่าซาน
นี่อันนี้กินได้ครับผม เห็ดแป้งครับอันนี้ แกงแซ่บ แกงไป
เจออีกหนึ่งดอกครับ มันคือเห็ดอิหยังครับ
ครับผม น่าคาดว่า
เอาไปย่างเอาไปย่าง
กินอะไรครับไม่อยาก
มันจะมีอย่างเบิดนั่นแหละเห็ดนะ
คันมันงามมันกินได้มันต้องบ่ยังอยู่ป่านนี้หรอกกินไป <laughs> บ่กล้ากิน
อู้ <laughs> มันจะมีอีกสองดอกกว่านะ
เห็ดเบียร์
มันใช่เหรอใช่เห็ดเบียร์บ่
ไม่รู้ ไม่รู้จักครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้จักครับ
เดี๋ยวเด้อ อุ้ยดอกสวยดอกสวยบอล
เต๋
นี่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 
อุ้ยเยอะอยู่อ่ะอยู่ตรงนี้ ไหน
นี่นี่นี่
เห็ดอลูมิไลกินบ่ได้เหรอฮะ
มันคือเห็ดหยังครับ
เห็ดอลูมิไล เห็ดอะไรไม่รู้
โอ้
ไม่รู้ครับไม่รู้จักบกล้าเก็บ ถ้าแตกบ่ได้ดอกแนวนี้
โหดอกสวยอยู่เก็บไปเก็บไป
มาแค่มึงตายเสียแล้ว
โอ้มันดอกงามอยู่อันเนี้ยผู้ให้บอกเบา มันบอกว่าเห็ดแป้งว่าซั่นนะผม
เก็บไปเห็ดหน้าขาวครับ
เสียได้หรือเปล่านี่
ไหนเอามาเช็คดิ เออได้ ทาน กินได้ครับผม
ผ่านประตูยมโลกว่าซั่นครับ
ไปพอกันดีว่าบาทนึงเพิ่งว่านี่บาทนี่ อันนี้เห็นยังนี่
อันนี้
ดอกบักไง ไม่รู้จักนะครับเห็ดนี้ อุ้ยแข็งแข็งโป๊กเลย
เอาไปย่างเอาไปย่าง
ไรวะ
โอ้โหเสียงไหม
ไข่เห็ดปวกเลยอะตีนมันอะ
กินได้กินได้
เห็ดปวกบ่วะ
กินได้เออเห็ดปวกไง กินได้กินได้ อันนี้เห็ดหยังนะครับผม
เห็ดยังนี่ครับ
มันคือเห็ดอะไร
เห็ดทานบ่
มันคืออันเปลี่ยนครับวะ
เห็ดทาน หรือเปล่า
เก็บไปเก็บไป
ลองไปถามเพื่อนเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยเอาไปถามเพื่อนเอาเก็บไว้
เห็ดยังเอาไปก่อน
เจอแล้วครับผมเห็ดกอ
มาครับ พอดอนมันครับผม
มันนี้ครับผม
นี่คือเห็ดกอนะครับเด้อ
ไหนเก็บมาให้ดูซิ
โอ้นี่มันโดกเทิงวันตัวนี้มึงนี่ เหี่ยว อันนี้เหี่ยวครับเอาเรา นี่ของลุงเด็ดอ่ะ
มีตรงนี้อีกครับ อุ้ยมองนี้ยังมนๆอยู่เลย
ยังเพิ่งเกิด เก็บครับผม
จัดไปครับ
เดี๋ยว เห็ดกอแดง เห็ดน้ำหมากวะเขาเจ้าเดินข้างเดิน
เยอะแยะครับผมนี่ครับมีอีก
อุ้ยหัก
ในโฮมนั่นก็มีอีกครับผม
เก็บ
โอ้น่าจะเป็นที่ของมันนะครับ
มานอยู่มานอยู่ มานอยู่
พอได้กี
พอดีจีอยู่
อย่างเต็มเลยฮะเห็ด
เนี่ย เห็นไหมวะ ได้อย่างเลย นี่
นี่ครับผมอันมันคือเห็ดหยังก็ล่ะครับผมเขาเอิ้นว่าเห็ดหยังเนี่ยครับ
อุ้ยเห็ด นี่เป็นเห็ดละโงกบอกเขาเอิ้น
เห็ดละงาก
ละงาก
เห็ดเบียร์ตัวนี้
ละงากเหลือง
เบียร์หรือเปล่าเนี่ย
บูจัก
เบียร์เบียร์เก็บไปรวด
เก็บรถ
เจอครับผม พี่
เห็นบ่เห็นบ่
เห็ดละโงก
เผาแล้วครับ
เห็ดละโงกเทา แต่เขาก็สิเก็บอิหยังน่ะเห็ดลิ้นจือบ่น่ะ อ๋อ
เน่าแล้ว
อู้ตรงนี้ก็มีครับ อันนี้อันกำลังตุ่มๆเลยเห็ดละงาก โอ้เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้สวยงามมากครับผม
เน่าไปแล้ว นี่ครับผม เห็ดละโงก ลงเหลืองนะครับ เท่าไปแล้วล่ะ วางไปสวยงามครับผมอันเห็ดห่านเห็ดจังบุนี่ <laughs> ดอกบักใหญ่
เราก็มาเจอเห็ดระงักอีกนะครับอู้ดอกบักใหญ่อันนี้นะ
โอ้ย สวย
อุ้ยอันนี้ยังเป็นไข่อยู่
ไปทางนั้นก่อน ไปทางดู
มีอีกครับผม โอ้ เห็ดระงัก มีแมงบงพร้อม อันนี้นี่มันคือเห็ดหยังก็ครับนี่ครับ อันจากทรงแล้วมันคือป่านว่าสิตายเบียร์เถอะวะ โอ้ น่าจะตายเบียร์แม่นบ่นี่ เก็บเบิดครับ แล้วอันเห็ดอันนี้คือมันคือเห็ดหยังนะครับผมมันคือเป็นป่านเห็ดมาริโอแท้ คือเป็นสีชมพูเหลือง
เห็ดไข่ เพื่อนมาเห็ดไข่ครับผมเห็ดไข่เห็ดผู้ใดล่ะ
ๆ
จัดไปเก็บเลย
เก็บคือกันครับ
พอครับผม
มันคือ
เห็ดสแปรงครับผม
เห็ดแปลงอีกแล้ว
คือผมหันนี่แหละมีกีนบ่กีนิดหน่อย
อันนี้ละกินดีอะ
ครับผม เห็ดแป้งครับ
ครับผม
ดอก
จักเห็ดอิหยังหรอครับบ่เคยเก็บเห็ดจักเที่ย ใช่ไหมครับ อันใหญ่ๆนี่ไหม
อ๋อ อันนี้นะ
แม่นเห็ดเบียร์บ่ครับ
เป็นเห็ดปวกมั้งเห็ดปวกเห็ดปวกกินได้อยู่
โอ้ได้หลายบ่ครับผม
ได้
โอ้
เป็นเห็ดไอ้ทาน
อ๋อครับ
อันนั้นเห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่ละกินได้อยู่ครับผม
อ๋อครับเก็บแม่นเอาทิมแล้ว
สวยๆอยู่ โอเคโอเค
ครับของครับ
ครับผม ครับผมเจอ นี่ เอามันแมนบ่ละบ่อนมันคือเป็นดอกนูนๆอู้หามอื้อผ่าเครื่อง
นั่นคือเห็ดกรอ กอแดง
ตัวอิหยังมาลักตอดเนี่ย โอ้ ว้าว เห็ดกอครับผม
หาของเลย
พี่น้อง
มันพอเห็นละโงกก็บนว่าง
โอ้มักเห็ดอันนี้มากกว่า มักเห็ดกอ ไปเสียบไม้จี
ผมแซ่บผมแซ่บ
เพื่อนคืออีพากัน งงเนาะครับจัก มันห้องอิหยังกันครับผม นี่ครับผมบ่ต้องย่านหลงครับผมปั่นมาตลาดนัดครับผมคนเยอะมาก ผลงานณปัจจุบันนะครับ คนเยอะแยะ อย่าไปย่าน ปึ๊บแล้วเขาก็เลยทำการ ย้ายสถานที่จักเล็กน้อยเนาะครับผมเพราะว่าหม่องนั้นคนเยอะเกินไปครับ
วันเห็ดยังเขา
เอาแหมา ผลประกอบการอันหม่องนี้เนาะครับผมบอกได้คำเดียวว่าอัน อย่ามาด้วยครับ บ่ต้องมา
ฝนตกแล้วครับผม
ไม่มีอะไรเลย สรุปแล้วนะครับผม บ่มีหม่องใดอันหมานสมองแรกเนาะครับ
ไป
นะครับพอได้กินอันมา ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยแหละครับ
เขาเจ้าย่างหลายเวิร์ด
ครับคนหลายโพดอยากอายเพิ่นครับเก็บบ่เป็น <laughs> สิไปถามเพิ่นก็บ่กล้าย้านเพิ่นว่าเอาไปอ้างเพิ่นนั่นนะ วาดเรียกก็ว่าสิกลับเนาะครับผมไปไปมาๆบ่กลับแล้วครับ ย่างต่อครับผม
ย่างต่อเห็ดละโงกครับ
มีเห็ดละโงกเห็ดละงากนะครับ
มีแล้วงานกินอะไรเยอะ
สองไข่นะครับผมกับดอกบาน
ว่าแล้วมันสีพองว่ะ เก็บครับผมเก็บ
อุ้ย
โอ้
สามไข่
มันซ่อนกันเหรอ
เออ
เห็นมันไปกินมันเหนียวแฮม เนาะ
กูแนมเบิ่งจากกล้อง เอา
เก็บเขาเก็บ ครับกำลังจะกลับเราจากกุญแจรถเราหัน เก็บ งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา อุ้ยมันยัง
เอายังมีอีกครับ
ซ้อนกันอยู่ นี่ผม
สวยงามมากครับผม
สวยงามพระรามแปด มีบ่
มันเหยียบมุนแล้ว
บ่ละ เหยียบดอกไงฮะ ดอกนี้เท่าแล้ว
เอาอยู่บ่ดอกนี่
เอาแล้ว
ไปเอาไปอ้างเพิ่นเขาจะเห็นคนอีก
อุ้ย
มันก็ถือ
อาจจะวางในกระทะวางในกระตานี่ดอกไงๆซะนี่ ถ่วงคือเก่าละ
เอาไปอ้างเพิ่นนะครับผมเห็นคนกัน
ได้วะครับเนี่ย ก็จะคือดีคิวอะ ขึ้นไปท่อน้ำแตก
กูได้ยินเสียงคือคนน่ะเสียงน้ำบ่
เออท่อน้ำแตก
ไปต่อครับผม
<laughs> พอแล้วยางต่อป่ะเนี่ย
อันนี้มันคือเห็ดอิหยังนี่ครับ
เฮ้ยละโงกขาว
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ละงากใช่ไหม
เฮ้ยโมเมนเห็ดละงากตัวนี้
นั่นหรอ
เออ ละโงกขาวเป็นซะนี่
เอามันขึ้นมาดูซิ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยหรือใช่วะ ไม่มั่นใจวะมันคือกันก่อ
เก็บไปเก็บไปให้อัน
เฮ้ยบ่แม่นครับบ่แม่นเห็ดละงาก
นั่นหรอ
เออเห็ดละโงกขาวเป็นซะนี่ จิ้ม
เอาไว้ให้คนมาเก็บเนาะครับ
หาม <laughs> เหยียบจิ้มรถ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
ท่านเหยียบทีมคนสีเสียดายเด้บัดที่นี่น่ะ
พูดมาหาหน่อยพี่
<laughs> กลับแท้แล้วครับบัดที่นี่
เรียบร้อยครับ เบิดแล้วเมื่อยแล้ว
ได้ดอนเดียวละเมื่อกี้เนี่ยแหละ บ่ได้เพิ่มหรอก
ยางขาอีกขาดละ
กลับครับผมไป